สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ มาว่าด้วยมะขามนะครับเมื่อวานนี้นะลงคลิปไปในเรื่องของ การทาบกิ่งเสียบกิ่งมะขามใบแคะ นะครับแล้ว นะ FC คุณอุกิจทรัพย์มีสวัสดีครับผมได้คอมเมนต์มานะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาเรื่องรากด้วยนะครับ นะผมก็เอาเรื่องรากเลยดีกว่านะต่อเนื่องการทดรากทดอย่างไร นะจะออกมาในลักษณะไหนนะครับผมจะนำเสนอนะ present ใน2จุดจุดหนึ่งก็คือในส่วนของไม้ที่ทดรากไปแล้วนะครับผมจะให้ดูรากที่ทด นะมะขามนะมะขามเปรี้ยว กับรากที่จัดตั้งแต่เล็กผ่ารากอย่างของคุณมดนะฮะนี่ของบอนไซบ้านมด ไอ้เล็กๆเนี่ยนะ เขาทดรากกันอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ต้นเล็กก่อนนะครับมาดูต้นเล็กก่อน นะครับรากที่ จัดไว้นะครับ มันจะมี1 2 3 4 5 6 6 7 เส้นเนี่ย8เส้นเนี่ย บางก็ผ่า8นะครับ ให้ท่านสังเกตนะครับ ถ้ารากไหนที่มัน เนี่ยมันโต โตกว่าเพื่อนจะมี2เส้นนี้เห็นไหมครับ นะท่านเห็นนะ ใน2จุดนะเดี๋ยวผมให้ดู นะครับนี่ครับ เส้นนี้กับเส้นนี้มันโตถ้ามันโตอย่างนี้ตลอดไปนะครับเส้นอื่นเนี่ยจะค่อยหดหายไปมันจะเล็กลง นะเพราะมันหากินไม่ได้ไม่เก่งเราก็ต้องทดรากตัวนี้ครับ อันนี้ทดไปแล้วนะครับ ก็คือตัดเลยครับ เนี่ยผมตัดห่างครับ เนี่ยมันจะมีรากฝอยออกมาอยู่นะ อันนี้รากฝอยมันแตกแล้วเนี่ยผมทำให้ดูก่อน อันนี้รากเพราะผมตัดไปแล้วมันก็จะแตกรากใหม่ เนี่ยรากฝอยที่มีอยู่มันก็จะแตกถามว่าตัดสั้นเข้ามาได้ไหม ได้อยู่ครับ นะแต่ตอนแรกก็กลัวเขาจะไม่นั่น เพราะเรา ขนาดที่มันโตเดี๋ยวมันก็สั้นเข้าเอง เพราะนี่ยังเล็กๆอยู่อันนี้เท่า ด้ามพู่กันเองนะครับลำต้นเล็กอยู่ นะครับแล้วส่วนรากนี้ล่ะ รากนี้ก็เช่นเดียวกันครับ นะสต็อปเขา พอเราตัดในลักษณะนี้แล้วนะฮะทายาไหมผมไม่ทานะครับ นะมันเยอะแยะมันทาไม่ไหวในลักษณะนี้นะครับพอเราตัดแล้ว2ตัวนี้มันจะหยุดการเจริญเติบโตมันก็จะแทงรากฝอยออกมาใหม่ เสร็จแล้วรากอื่นๆก็จะมีโอกาสได้โตนะครับนี่คือการทดรากแล้วก็หลังจากนั้น ถ้าสมมุติว่ามันไม่แตก หมายความว่าตัดฉับตรงนี้ยังไม่มีรากฝอยแตก เราก็หาดิน นะดินที่ผสมใบกัมปูนะเป็นขุยมะพร้าวเอาขุยมะพร้าวลงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่า แบบนี้ครับ หลังจากที่เราตัดทดแล้วนะครับ อยากให้ชัวร์ เนี่ยอย่าเปลือยรากนะครับ ต้องหาขุยมะพร้าวมากลบ นะจะต้นเล็กก็เหมือนกันต้นใหญ่ก็เหมือนกัน เอาดินถุงแต่ดินถุงเนี่ยไม่ใช่ดินถุงทั่วไปนะครับ เป็นดินถุงที่ผสมมะพร้าวสับใบกำปูแล้วก็แกลบดำร้านผมสั่งให้โรงงานผลิตมาส่งที่ร้านโดยเฉพาะนะครับ นะเพื่อให้ร่วนนะฮะไม่ใช่ดินแน่นนะครับแบบนี้ไม่มีดิน เป็นส่วนผสมครับมันมีดินติดใบกำปูมาอยู่แล้วเนี่ยลักษณะนี้เท่านี้เอง นะถ้ามีรากโตเราก็ดูแลครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ ต้นใหญ่บ้างนะครับ ใช้ในลักษณะเดียวกัน นะ ท่านเลี้ยงมะขามไป ต้นนี้ก็เลี้ยงนานแล้วนะ อันนี้นะครับ เนื่องจากเลี้ยงในกระมังมันจะไม่ค่อยโต แต่ถ้าเป็นเลี้ยง ลงดินเลยมันจะใหญ่ขนาดบึ้มเลยนะครับอันนี้ 2-3 ปีมาแล้ว นะเช่นเดียวกันครับวิธีการทดเดี๋ยวผมให้ดูเลยดีกว่า รากจะมีไม่กี่เส้นตอนที่จัดนั้นเป็นลักษณะการเด็ด นะครับเด็ด ยังผ่ารากไม่เป็นพูดตรงๆ พอเด็ดแล้วก็ชำมันก็แตกมาอย่างนี้ นะบางคนก็ผ่าสีก็จะได้4เส้น นะ1 2 3 4เส้น 5เส้นนะครับ ทีนี้พอมันแตกตัวนี้ออกมาใช่ไหมครับเนี่ยมันโตอันเดียวเราก็ตัดครับเนี่ย ผมก็ใช้วิธีการที่บอกท่านไปเหมือนตัดต้นเล็กนั่นแหละเนี่ยตัดตรงนี้นะครับ นะแล้วเราก็พอตัดแล้วมันจะแตกเห็นไหมครับเดี๋ยวมันจะแตกออกมาเพิ่มเติม น้ำมะขามจะไม่เหมือนโมกนูลาที่จะแตกออกได้ทุกทิศทุกทาง อันนี้ก็ทดนะครับเนี่ย อันนี้มันไม่ได้แตกขนาดนั้นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันว่างมันจะให้แตกมาใหม่นี่ก็ยาก เนี่ยเราทดนี่เขียงทดนี่ ทดนี่นะครับมันก็จะแตกออกนะครับแต่เราต้องกลบนะต้องกลบ ถ้าตัดแล้วไม่เอาอะไรกลบเนี่ยมันจะไม่แตกเหมือนกัน นี่ครับอันนี้ก็เหมือนกันเราต้องคอย มาเนี่ยตัด มันก็แตกออกข้างบนเห็นไหมครับเนี่ย เราตัดเนี่ยรากใหญ่มันเบรกมันก็ออกรากเล็กนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโคนไป เพราะเจตนาเราต้องการเอาตรงนี้เป็นโคนเนี่ย อันนี้รอให้โตกว่านี้ก่อน นะพอให้โตใหญ่ให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้บึ้มนี่มันก็จะสามารถเป็นกลายเป็นโคลนได้ เป็นโคนไม้นะครับ อันนี้ก็บังคับทิศทางไว้เนี่ย ผมก็ปักไม้ไว้นะครับให้รากตรงนี้ออกมามันโตก็จะกลายเป็นโคนไป นะอันนี้เป็น รากใหญ่ นะเป็นต้นใหญ่ที่จะมาให้ทุกท่านได้ดู นะครับมันมีบางต้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีการเดียวกัน ก็คือทำแบบนี้นะครับ นะใช้ขุยมะพร้าว นะใช้ขี้วัวนะผมใช้ปุ๋ยขี้วัวนะ เอามะขามนั้นนะรากมันไม่ต้องห่วงนะครับรากฝอยมันจะแตกรอบนี้ไหมมันไม่แตกง่ายๆแบบนั้นนะฮะไม่เหมือนโมกนุลาโมกนุลากลบเลยไม่ได้นะครับนะ แล้วผมก็ เอาดินผสมนะครับที่ผมผสมแหละผสมใบมะพร้าวสับใบก้ามปู อย่างที่เรียนให้ท่านทราบนั่นแหละนะครับเนี่ย ต้องทำทุกต้นนะครับที่เราต้องการทดต้องการจัดรากให้สวย นะครับ เนี่ย แบบนี้เลยในขณะเดียวกันก็เลี้ยงขนาดไป ไม่แนะนำให้เปื่อยรากนะครับถ้าเป็นมะขามนะ ถ้าเป็นโมกนุลาจัดรากได้นิ่งแล้วเนี่ยมันจะสวยนะรากอ่ะมันจัดง่ายกว่า นะครับ นะก็เลี้ยงไปอย่างนี้ครับรากก็เลี้ยงดูแล ส่วนบนเราก็เลี้ยงได้ขนาดอันนี้ผมก็น่าจะเขียงแล้วก็ จะเสียบนะเสียบเป็นมะขามใบแคระ นะครับทั้งหมดเลยนะฮะจะเปลี่ยน นะเปลี่ยนอารมณ์ กิ่งนี้เป็นกิ่งหนึ่งนี่ยอดขึ้นไป นะผมก็จะไม่รอให้มันโตมากนักนะครับ เพราะมันมีโอกาสบวมเพราะนั้นต้องรีบตัดถ้าท่านไม่มีโอกาสที่จะตัดจะเขียงยังไม่กิ่งยังไม่พอเสียบ นะฮะท่านควั่นไว้ก่อนควั่นตรงนี้เลย พอควั่นเสร็จแล้วก็แตกแขนงค่อยเสียบตัวที่แตกแขนงก็ได้นะครับนะครับ ผมเลี้ยงไว้หลายต้นพวกนั้นเลี้ยงขนาดในเลี้ยงในกระมังนะครับรอให้ มันโตก่อนนะครับถ้าลงดินโตเร็วกว่านะครับนะ ในกลุ่มหนึ่งก็ฝั่งนี้ผมเขียงไปแล้ว นะครับเขียงไปแล้วนะครับก็ตัวนี้ก็น่าจะรอควัน เนี่ยมันโตแล้วเนี่ย นะครับผมจะต้องเอาไปควั่น อันนี้จะให้มันแตกเป็นรากขออภัยเป็นกิ่งของมะขามเปรี้ยวแล้วก็มาเสียบทีหลังนะครับเนี่ยครับ นะจะลองดูครับกลุ่มนี้นะ อันนั้นก็สวยอยู่ นะ อันนั้นก็เป็นการนี่ตัด นะตัดทดรากนะครับ นะเป็นอย่างนี้นะครับ ท่านสังเกตนะต้นนี้นะครับผมก็ ตัดเนี่ยพอตัดแล้วมันแตกอยู่แต่มันไม่แตกบนเพราะว่า มันไม่มีดินกลบนะดินมันเปื่อยรากหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้เอาดินมากลบ นะครับ นี่คือถ้าเราดูแลไม่ถึงนะ เราต้องดูแลสม่ำเสมอ ให้ดินอย่าให้ขาด อย่างเงี้ยมันยังไม่ ตัดทดรากนะครับแต่ว่ามันมีแต่แขนงรากออกมาเนี่ย พวกนี้เราตัดเลยครับ นะ เนี่ยอย่างเงี้ยตัดเลยครับ ไม่ต้องกลัวตายครับ ตายเป็นตายประมาณนี้ ไม่ตายครับอย่างเงี้ยรากฝอยเยอะ นะเราไม่ได้ตัดทีเดียว นะครับ เนี่ยรากฝอยเขาออกมาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยผมจะต้องมาตัดถึงนี่เลย เนี่ยอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันจะแขนงมันแตกออกมาเอง เผลอๆถ้าตัวแขนงตัวนี้ใหญ่เราก็ต้องตัดอีก นะครับผมว่ามันจะสวยอะครับมันจะสวยมันทำให้มีแขนงเยอะอย่างเงี้ยครับ เนี่ยตัดเลย นะฮะไม่แตกก็ไม่กลัวแล้วเพราะว่า มันมีแขนงเยอะแล้วนะครับ นะ อย่างอื่นอันนี้ผมตัดไปแล้วอันนี้ตัดไปแล้ว1 2 3 4นะครับ อันนี้ตัดเข้าไปลึกได้อีก แขนงก็สวย นะครับหลังจากนั้นเราก็ รักษาความชื้นนะเอาดินมาใส่ นะครับ เหมือนเดิมครับทำลักษณะเดียวกัน นะ เอาดินต้องเป็นดิน ผสม เนี่ย จริงๆเราต้องกลบไว้อย่างนี้นะฮะ อย่าให้รากเปื่อยครับ นะครับนะ อย่างเงี้ยครับ รากจะสวย นะครับนะเรียบร้อยครับวันนี้ไว้นะครับเพื่อเตรียมต่อในการสร้างงานบอนไซ ด้วยมะขามนะครับเป็นลักษณะ ส่วนใหญ่ผมก็ฝึกในส่วนของทรงต้นเอี้ยว นะครับทรงต้นเอี้ยวเป็นทรงต้นมาตรฐานนะครับในการสร้างงานบอนไซของไทย นะไทยเรานิยมนะครับแต่ว่าต่างชาติเขาไม่ค่อยนิยมนักเขานิยมทรงลีลาทรงธรรมชาติอย่างเงี้ยครับสร้างสรรค์ไปไม่สิ้นจบ นะครับผมก็คงจะ นำเสนอเป็นแนวทางสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่และนักสร้างสรรค์มือใหม่ด้วย นะครับส่วนมือเก่านั้นนะครับท่านก็สร้างเก่งอยู่แล้วนะฮะ ก็นำไปประยุกต์ใช้กันแล้วกันนะฮะผมเองก็จัดในลักษณะนี้นะผมก็ใช้ต่อทั้งหมดทั้งสิ้นนะ เป็นงานทดลองนะเป็นสื่อ แล้วก็นำประสบการณ์ที่ตัวเองได้รับเผยแพร่นะออกทางช่อง เพื่อที่จะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่นักสร้างสรรค์มือใหม่เข้ามาสู่วงการบอนไซ พอได้เป็นแนวทางเหนือสิ่งอื่นใดนะครับท่านต้องลงมือทำเท่านั้นนะถ้าท่านลงมือทำท่านจะเห็นแนวทาง นะครับเน้นย้ำเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสร้างงานไปด้วยกันครับสวัสดีครับทุกท่านครับ